มาพูดคุยในส่วนของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะลงเล่นในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับเกมที่สี่เป็นเกมชี้ชะตาเข้ารอบพบกับสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ครับผมก็ล่าสุดนะราเยวัชก็
ครับผม
พูดถึงเกี่ยวกับคู่แข่งนะฮะ
อ่า
ก็บอกว่าสิงคโปร์เนี่ยโอ้โหเล่นลูกตั้งเตะได้ดีเหลือเกินนะฮะแล้วก็มีสองนักเตะที่ต้องพึงระวังด้วยนะฮะคนแรกก็คืออิซักฟานดี้นะฮะ
ครับผม อ่า ครับ
คนที่สองก็คืออ่าแรมลี่นะฮะ
อ่า
เขาบอกว่าอิซักฟานดี้เนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาคือพี่ชายเขาก็คืออิรฟานฟานดี้
ครับ อ่า
ก็ที่ตอนนี้เซ็นกับ บี จี ปทุมธานีนะฮะ
ครับผม
ก็ทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกชายของฟาดี้อามัดด้วย
ตำนานทีมชาติสิงคโปร์เลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็สิงคโปร์ช่วงหลังผลงานเขาเริ่มดีมากขึ้น
ใช่ใช่
มีถล่มติมอร์เลสเตนะครับแพ้เขาแพ้เกมแรกคือแพ้ฟิลิปปินส์
ครับ อ่าคืออิซักฟานดี้เนี่ย
ครับ
อ่าตอนเด็กๆเนี่ยไปฝึกฟุตบอลที่ อ่าสโมสรในชิลีด้วยคือไม่ธรรมดาแล้วก็ไป
อ่า
เฮอร์คิวเลสด้วย
อ่า
สโมสรในสเปนต้องบอกว่าดีกรีแบบสุดยอดมาก
โอ้โห คุณจ้างเนี่ยไป
ครับ
แมตช์ที่ไปเจอฟิลิปปินส์มา
ครับ
คิดว่าต้องปรับจุดไหนก่อนจะเจอกับสิงคโปร์
ผมว่าตรงกลางเนี่ยเรามีปัญหานะ
ครับผม
จะเห็นได้ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยพอบุกมาเนี่ยกลางเราไม่ได้ชะลอเขาเลย
อ่า
โซนหนึ่งก็คือกลางเราโดนใบเหลืองสองคนทิติพันธ์โดนธนบุญก็โดน
อ่า ครับผม
ก็ ผมว่าเกมรุกเนี่ยต้องปรับหน่อยเหมือนกันแฟนบอลบอกว่าบุกเถอะ
อ่า อ่า
บุกไปเลย
ครับ
แต่ก็เยือนฟิลิปปินส์เนี่ยเราไปเยือนเขาก็แน่นอนแหละอยากเล่นรัดกุม
อืม อ่า ถูกต้อง
ก็เนี่ยแหละผมว่าเล่นในบ้านเจอสิงคโปร์ก็ต้องเปิดเกมรุกเข้าไว้
ก็ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ
ครับ
แมตช์เจอสิงคโปร์เลยในครั้งชนะเข้ารอบเสมอเข้ารอบ
ครับผม
แต่ห้ามแพ้ แพ้เนี่ยอาจจะตกรอบได้
โอ้โห ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ไปเชียร์กันให้เต็มที่ราชมังคลากีฬาสถานเพื่อส่งให้ทัพช้างศึกของเราเข้ารอบต่อไป
ครับ
ครับผม